สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Are You Alone? คุณอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า โอเคก็รู้สึกว่าเหมือนในเรื่องของเกมนี้เขาจะบอกว่าคุณเป็น คนคนหนึ่งนะที่ถูกพ่อแม่ทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียว เพียงลำพังจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกหรือเปล่า ถ้าเป็นเด็กบางคนนี่คือแบบลูบปากแล้วแบบทิ้งให้ฉันให้อยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เสร็จโจรเดี๋ยวไปดูกันในเกมเดี๋ยวว่ามันจะเป็นไง <laughs> คืออะไร แต่ที่รัก อยากกลับ ของวันนี้กลับ12 PM นะอย่านอนดึกละมีอาหารอยู่ในตู้เย็น รักนะจากแม่ โอ้วันนี้แม่กลับบ้านดึกจังงั้นหรือ ยังไงเอ่ย นำสปาเกตตี้ออกจากตู้เย็นเฮ้ยแบบนี้ต้องเล่นเกมบ้างไม่ต้องกินอาหารหรอก กดนี้นะกด E โถ ไมโครเวฟ อ๋อฮะ <laughs> หยิบมาได้ไง ยังไงจีต้องหยิบบนนั้นนะกด E นะจีเสร็จแล้วเหรอไม่ล้างจานด้วยไปนอนโอ้โห ไป นี่ห้องอะไรห้องน้ำ แล้วไหนห้องอาบน้ำ อ๋อ What นี่ห้องใคร ห้อง น่าจะห้องแม่ นี่ห้องใครห้องเราแหละ เหมียวนะเอ๊ะผู้ชายเดียวกันอย่างนั้นเหรอ เหมียว นอน ตูตู ไปหยิบโทรศัพท์ ไปดูว่าใครโทรมาอย่างนั้นเหรอ แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะ ไหนโทรศัพท์วะ อ๋ออยู่นี่ คุณอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า ไปนอน โอเค มีลิขสิทธิ์เป็นแนวเพลงน่ะ วัดเราอยู่ไหน โอ้โหฟิล์มหน้าแบบโคตรเก่า นี่ใครอ่ะ มันถือขวานอะใครวะ อ๋อ ฝันร้ายอ๋อฝันร้ายเหรอนี่ อุ้ย มีบางอย่างอยู่ข้างในบ้านหากุญแจแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ อุ้ย มันมาแล้วปิดตู้ดิ ฮะ What the heck โอ้โหมันก็เดินวนนะหากุญแจ เฮ้ยตกใจอยู่ๆตู้แม่งวืบลงไป อ่ะนี่ไงกุญแจแล้วใครเอากุญแจมาวางไว้ในห้องน้ำโหล รอมันก่อน ไม่ได้เดินไป เจ้าหยี ไปไหน จบแล้วขอบคุณที่เล่น แบด อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงมีลิขสิทธิ์ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Are You Alone อยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเหมือนอาจจะฝันร้ายตอนแรกอาจจะฝันร้ายแล้วก็มีคนบุกเข้ามาจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันกันได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบุย คุณอยู่บ้านคนเดียวจริงหรือเปล่า